ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนคนเดิน Street Food หาดจอมเทียนพัทยาค่ะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านโรตีที่คนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มีโรตีหลากหลายเลย ไม่รอช้านะคะ นั่นคือบ้านโรตีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แจ่มมากเลยร้านนี้สุดยอดเลย มีโรตีหลากหลายมากเลยทุกคน โน่น เห็นมีกล้วย มีมะม่วง มีฝอยทอง ข้าวโพดนะ แล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆนะ หลากหลายเลยค่ะทุกคน นี่ จะใส่ต่อเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ กล้วยไข่จ้ากล้วยบวกไข่นะทุกคน นี่
เอาโรตีกล้วยหอมครับ
ใส่ไข่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้เป็นโรตีกล้วยหอมใส่ไข่นะคะนี่ โห อุ้ยนี่น่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้ชื่อว่าโรตีอะไรคะ
โรตีโบราณครับ
โรตีโบราณ นะคะ ตบตบตบทุบทุบทุบจนนิ่มนะคะทุกคน โรยนมจ้ะหนานุ่มนะคะ หนานุ่มนะคะนี่ทุกคนอ่ะ แต่เราดูอันต่อไปกันเลยนะคะ
ใส่น้ำตาลไหมครับ
นี่
ใช่นะครับ
อันนี้ใส่ไข่ใส่กล้วยนะคะ
ใส่ถุงด้วยไหมครับ ครับ ครับโอเคครับ
โอ้ โน่นโน่นโน่น
กล้วยไข่ช็อกโกแลตนะครับ กินเลยไหมครับพี่ กินเลย
อันนั้นเกือบเสร็จแล้วนะทุกคน
ก็ได้
ไปก่อนเลย ที่น่ากินมาก โรตีมะม่วงก็มีนะโรตีข้าวโพดก็มีนะคะฝอยทองมีมะพร้าวมีนะคะลาวานมลาวาชีสนะคะ โอ้ ทอดกันจนเหลืองเชียวค่ะทุกคนเสร็จแล้วเขาก็มาทำทางด้านนี้นะคะหั่นค่ะ ใช้มีดพิเศษนะคะ <laughs> ฮะทำขึ้นมาเองเลยเหรอคะเฮ้ยมีดทำเองนะทุกคน
ทำขึ้นมาเองค่ะ
โรยนมค่ะโรยนมค่ะทุกคน
40 บาท
ยังไม่พอโรยช็อกโกแลตด้วยนะคะ อย่างนี้กี่บาทจ๊ะพ่อคะ
40 บาทครับ
40 บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะความกล้วยความมะม่วงนะคะ
ครับ ของชีส
แล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆค่ะทุกคนที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ
ใส่กล้วยใส่ไข่นะครับ
โอน ข้าวโพดค่ะ ฝอยทองค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูโรตีกันนะคะ ธรรมดากรอบ20โรตีธรรมดาหนานุ่มโบราณ40นะคะ โรตีไข่โรตีกล้วยโรตีมะม่วงค่ะราคาตามนี้เลยค่ะเพิ่มท็อปปิ้งได้นะมีชีสมีไข่แป้งนูเทลล่าฝอยทองช็อกโกแลตโอวัลตินนะคะ
วันนี้คิวไม่ค่อยแน่นวันนี้เรื่อยๆ
อ๋อวันนี้เรื่อยๆนะคะนี่ขนาดเรื่อยๆนะแม่ค้ามือเป็นระวิงเลย <laughs> นี่ค่ะอ๋อใส่ไข่แล้วใส่เนยไปอีกนะคะทุกคนอันนี้เนยหรือมาการีนนะคะ
เป็นมาการีนค่ะ
มาการีนนะคะ
เนยสดเคยใช้แล้วค่ะมันไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีนะคะ
ต้องใช้แบบนี้
ค่ะ นี่ ใส่ทั้งน้ำมันแล้วก็มาการีนนะคะจะเพิ่มความหอมเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาก็ทำแป้งกันต่อนะ นี่ ข้างๆนี่หอมปลาร้ามากเลยค่ะ <laughs> ข้างๆกันก็หอมปลาร้าแซ่บนัวๆ
สาขาหนึ่งสาขาหนึ่ง
สาขา1นะคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นโรตีใส่ไข่นะคะนี่
19 ปีนี้เหมือนกันน่ะ
อ๋อ
พร้อมแม่เขาแหละ
อ๋อ
ย่านนี้เขาจะรู้กันหมดเลย
อ๋อ อ๋อขายตั้งแต่รุ่นแม่กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอ้ยรุ่นพ่อก่อนพ่อก่อนแล้วก็แม่
โห
ก็นี่แหละลูกเป็นลูกสะใภ้ด้วยตอนนี้
โอ้โห
ลูกสะใภ้ลูก
ประมาณกี่ปีคะเนี่ย
เขาอยู่ที่นี่ประมาณ20 ปี19 ปี
20 ปีแล้วนะคะ นี่ อืม
จ้าขอ
ออเดอร์รัวๆเลย
เดินหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ลูกค้าต่างจังหวัดเยอะค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าบางคนกินจนแบบว่า เขามาถามว่า
ด้วยกันมาแล้วแต่นี่
อ๋อค่ะ
ขายราคานี้มาประมาณ4 ปีได้แล้วค่ะพี่
4 ปีได้แล้ว
คุยกับแม่ว่าปีนี้ของมันแพงมาก
อ๋อ
กับแม่ว่าประมาณอาทิตย์หน้าจะขึ้นราคาของ
อ๋อค่ะ
มันเริ่มไม่ได้แล้วว่าตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันไม่ไหวไง
ค่ะ
ขึ้นทุกอย่างแก๊สก็ขึ้นเลยน้ำมันขึ้นทุกอย่าง
อ๋อขึ้นทุกอย่างเลยเนาะอ๋อ นี่ค่ะทุกคน เขาทำแบบปราณีตมากเลยนะคะ ใส่มาการีนไปอีกค่ะทุกคนจุกๆเลย เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะคะ นี่ อันนี้ใส่ไข่จ้า คิวอีกยาวไหมอะคะ
เนี่ยค่ะมีแค่นี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวโมต่อคิวนี้เลยนะคะโมเอาแบบโบราณ อันนึงแล้วก็อะไรที่เขาถ่ายไปลงไลฟ์สดเมื่อกี้เนี้ย วงกลมๆอ่ะ
เป็นลาวานมค่ะมีลาวานมกับชีสแล้วแต่ลูกค้าชอบ
เอา ลาวานมเลยค่ะอันหนึ่งนะคะ นี่ นะคะ
อันนี้ทำเสร็จแล้วยังทอดไม่ได้ต้องหมักไว้ก่อน
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ ขอดูหน่อยได้ไหมจ้านั้นนี่ นี่ค่ะ
แป้งจะหนูจะทำก้อนใหญ่
อ๋อแป้งจะก้อนใหญ่เออใช่ก้อนใหญ่จริง
แป๊บนึงนะคะ
นะคะนี่
โรตีธรรมดาหนา เดี๋ยวมาเอาได้ไหม
ได้ครับ
เอาโรตีเอาแบบนี้บ้างหนานุ่มบ้าง
นั่งอยู่แถวนี้ปะ
นี่คือเขาใช้2อันนะคะประกบกันเลยนะ
เอาโรตีธรรมดาหนานุ่มโบราณหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็โรตีกรอบหนึ่ง
อ่า ค่ะ อ่า อ่า
เท่าไหร่คะ
ของที่
ไปแล้วจ้ะทุกคน
60ครับกรอบหนึ่งนุ่มหนึ่งนะครับ
ใช่
ชึบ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 นะคะ
เดี๋ยวพี่เดินมาเอา
นี่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ ใหญ่ไม่พอไหมคะตีจนใหญ่ใหญ่อีกนะคะ <laughs> ใหญ่มากทุกคนนี่นะคะ ตามสบายนะคะ นี่ลูกค้าผ่านมาบอกโรตีเจ้านี้อร่อยนะ มีใส่น้ำมันลงไป อ๋อลูกค้าประจำเยอะเนาะ นี่ค่ะแล้วเขาก็หยิบขึ้นมา แบบทำเป็นวงกลมๆนะคะ
กล้วยอันหนึ่งครับ
นี่
กล้วยอันเดียวนะครับ
ต้องหมักก่อนนะทุกคน นี่
2 คิวค่ะ
อีก2 คิวครับ
นี่ แล้วก็ทำอีกนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆแม่ค้าไม่หยุดมือเลยนะคะวันนี้ปั้นมากี่ก้อนคะ
วันนี้ประมาณ100 กว่าอันค่ะ
100 กว่าอันเลยนะคะ
เกือบ200อะค่ะ
200 อันเลยนะคะ นี่น่ากินไหมคะทุกคน
จุ่มนะจ๊ะอร่อยนะจ๊ะ
หนานุ่มของแท้แล้วค่ะทุกคน
กินกับแกงก็ได้นะคะแกงมัสมั่นแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กาแฟกินกับกาแฟได้
ฮะอ๋อ อ๋อ ค่ะนี่ ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ
นี่ใส่กล้วยกับฝอยทองได้ไหม
ได้ครับ
กล้วยกับ
เขาทำจนนุ่มแล้วค่ะทุกคน
หนึ่ง ด้านไหนครับ เปิดด้วย banana
เราเท่าไหร่
with egg
เสร็จเรียบร้อยนะคะจะไปไว้ตรงนู้นนะ
ของพี่กล้วยสามใช่ไหมครับ
ใช่ไข่สาม
เอ้ยไข่สาม
ไข่สาม
ไข่สามคนละ
หวานนุ่มหนึ่ง
อันนี้กำลังทำอะไรคะ
อันนี้ลาวานม
อ๋อลาวานะเดี๋ยวเรามาดูลาวากันค่ะทุกคนใส่นมจ้า
ได้
ใส่นมค่ะ
แมงเยอะมากเลย
แล้วก็ใส่เนย นมเนยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ทำการพับค่ะ ม้วนๆพับๆนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะ ยังไงต่อคะนำไปใส่นี่ค่ะ
น้ำตาลไหมครับโบราณ จะนำ
ไม่พอนะคะใส่มาการีนลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะสาดลงไปค่ะ ก็จะพองขึ้นนะคะ
นี้ไข่สาม
อันนี้ก็ไม่ต้องใส่นมแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใส่ค่ะใส่นิดหน่อย
อ๋อใส่นมอีกนะอ๋อ
ถ้าลูกค้าไม่ใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่บางคนเขาไม่กินหวาน
ค่ะจัดเต็มเลยค่ะของโมจัดเต็มเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่
130
อะไรนะ
เอาตังค์มาทอนหน่อยดิ
ลาวานม30เองทุกคน
ทอนเอาไป50 มา
นี่ เนี่ย
แค่นั้นแหละ
107
โอ้ยน่ากินน่ากิน
ถ้าลาวาชีสมันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ
นะคะ อ๋อลาวาชีสจะใหญ่กว่านี้นะคะ ข้างในกัดไปต้องเป็นน้ำแน่เลยอ่ะเพราะว่าคำว่าลาวาต้องเป็นน้ำแน่เลย นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน
กระดาษสองแผ่น
กระดาษ2แผ่น นะคะ ใส่เลยจ้า
ใส่จานเลย
นี่ค่ะ
ทานเลยนะครับของพี่
ทานเลยอุ๊ย ลาวาไหลไปแล้ว <laughs> นี่ค่ะอุ้ยลาวาไส้ทะลักนะคะทุกคน
นมนิดหน่อยนะคะ
นมค่ะ
ใส่น้ำตาลไหมคะ
ไม่ค่ะใส่แต่นม
แล้วก็มี
นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน
มีนุ่มหนึ่งกล่อง
แล้วก็นุ่มหนึ่งนะคะ
อืม มีแบงค์20อีกไหมอ่ะ
นี่หนานุ่มนะทุกคนนี่ค่ะ
ที่ฝอยทองกับลาวานมนะครับ
วันนี้ฝนตกแมลงเยอะ
10 บาททอน440
อ๋อฝนตกแมลงเยอะนะทุกคน
แมลงเยอะเป็นปกติไม่มี
ค่ะ นี่ ห่ออีกแล้ว
เดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงนะครับ
โอ้โอ้ ตะปบตะปบนะคะทุกคน ใส่ลงไปนะคะนี่ หั่นค่ะ มีดทำเองนะคะทุกคน
อันนี้
ทานง่ายๆนะคะหั่นหลายแฉก
แต่เขายังไม่มาไง
นี่ค่ะ
ไม่นี่ของพี่เขา
อ๋อ
นี่ค่ะ <laughs> ของโมเองค่ะจัดไปเลยค่ะ พ่อค้าบอกนึกว่าลูกค้ายังไม่มา <laughs> ใส่นมโอ้ยนี่ใช้เป็นนมตามารีด้วยนะเพิ่งเห็นอ๋อ คนสั่งโรตีโบราณเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใส่น้ำตาลไหมครับ
ไม่ค่ะใส่แต่นมค่ะ เดี๋ยวเรามากินโรตีลาวากันนะคะคือเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วคนลาวามันเยิ้มไปหมดแล้วอะค่ะ นี่กินเลย ยังไหวอยู่เลย <laughs> สุดยอดเลย